สวัสดีค่ะไปยับ้างคะหรืว่าได้ใครกันูแล้วโอ้โหสุดๆค่ะมากทุกคนตื่นเต้นกันมากใช่ลุ้นค่ะว่าฟีดแบ็กจะเป็นยังไงหลังจากที่ทุกคนชม EP 1หนึ่งของเราวันนี้ใครเล่นใครกังบ้างเลี้ยงเรียงเลยผมผมอะไรผมเล่นเป็นปอนครับเป็นเพื่อนผมแทนไกครับชื่อปอนเลยครับใช่ ชื่อดีมค่ะแล้วก็เล่นเป็นดีเช่นกันค่ะก็เล่นเป็นเพื่อนสนิทพี่สมโอที่แอบรักเขานะออผมไม่ใชครับภูมินะครับเล่นเล่นเป็นท่อนไม้ที่หนาที่หนานไกลเลื่อยมาทำเพลงครับมาช่วยเลยมายืนเป็นเพื่อนนักร้องน้องน้องเพลงที่เพลงที่พอเพลงที่พอที่เห็นตอนนี้คือน้องเขาเป็นพี่น้องค่ะ แล้วก็สโมนะคะระบบเป็นสโมที่ฮักพี่หนันไกลเจ้าครับสวัสดีครับมาร์นะครับพิศักษ์กาจด,ดีครับก็บบเป็นมาร์คครับเป็นน้องของพี่สโมครับผม <c oughs> แล้วก็เป็นแก๊งของเพื่อนนันไกลเป็นเพื่อนของบอลแล้วก็เป็นเพื่อนของมีคนคือพี่แดนครับผม <c oughs> พี่แดนยังไม่ได้มาวันนี้ยังไม่ยังไม่ถึงไ <c oughs> ถติดรถติดรถติดหนึ่งนักเกตระบบเป็นใครลูกระบบเป็นนักเก็ตครับครับ ที่นักกิจเลยค่ะคาแรคเตอร์ต้องไปยังไงอ่าคาแรคเตอร์ต้องไปดูในซีรีส์เลยค่ะบน้องไม่บอกน้องไม่ยอมบอกน้องไม่บอกน้องไม่บอกไม่ให้บอกเลยหรือคุณตอบตอบเลยครับจ้องไหมครับแล้วกดเป็นเพื่อนนี่เป็นอะไรแบบสองแท้หมดเลยครับอ่าเป็นแท้เป็นแท้หมดเลยแล้วก็มีเชียงใหม่สองคนเชียงใหม่สองคนถ้าถ้าไปดูในซีรีส์ตั้งแต่อีพีหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าสองคนนี้สำเนียงไม่เหมือนเพื่อนนะฮะอาจจะมีความบิด บิดนิดนึงแต่เป็นเหนือเหมือนกันแต่หน่นิดหน่แต่ไม่มีความต่างกันอยู่จริงไม่เหมือนกันแนักเล่นคนที่ไหนโลกชนบุรีค่ัชนบุรีอันนี้ว่านักร่องเรืคนน่านครับบ้านใกล้เรือนเคียงชาวบ้านนี่มิกซีมิกซอันนี้ก็จะสำเนียงเหมือนกันแน่เนียวกันก็หลอกกันเลยเหมือนกันเลยม้วนๆเหมือนกันเลยโอเคพนพนแบบครับรใช่ครับ คือต้องทพามาแบบว่าคือพี่โตนั่นเมื่อก่อนเขามาเล่นเอลบีให้ผมก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยก็เลยเหมือนเขาจะชอบในงานเราด้วยครัเขาเลยจ้างเรามาทำตรงนีจากเรื่องที่พี่โตเล่าแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยครับอุ้ยคุณคุณคอยใครเนี่ยคุณคอยใครเนี่ยปาปนกับเรื่องงานปะแน่กับเรื่องส่วนตัวมาปะปนสิชื่อจริงแล้วก็คอยเหมือนกันอุ้ยคอยอะไร นั่นสินะอะไรอันนี้อยากสื่อถึงใครหรือเปล่านี่ยออกสื่อเลยใช้สื่อให้เป็นประโยชน์เราะเราวรแนมีากผมไปเล่นผมเคยมีผลงานมาแล้วอันนี้ดาราท่านหนึ่งอันนี้เป็นดาราดาราท่านหนึ่งค่ อีกผมเคยเล่นเออ่ซีรีส์เรื่องแบทแมนไบบลชาร์จทางช่อง8ครับผมตอนนี้ก็ออนแอร์อยู่ทางบิวครับคุณอล่นอะไ้ทางบิวครับเรียกว่าคุณมีประสบการณ์เยอะที่สุดในการแสดงในวงการนี่ก็มีไม่ใช่หรอคอยก็มีแล้วผมมีปาปลายครับสมัยเด็กครับแต่ว่ามันเป็นสมัยเด็กตอนนี้โตแล้วหรอตอนนี้โตขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบว่าสัมผัสกองใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าแล้วก็มี เป็นรีลนซ์ในแบบนี้นี่ฝากงานหรือเปล่าขายงานนากงานหรอขายเลยต่อปอยู่้างเนใช้สื่อในทาเออเนาะเตรียมกันมาข้างหลัง้เล่สมแล้วเคโซมมีโชบโชเป็นเปนกตาบ้างเป็นรับเชิญบ้างแต่ว่าส่วนมากจะมาทังเพลงค่ะเพราะาซเพอยู่เป็นเพลงแบบ ให้คนมาเล่นชาเลนจ์การในทิกตอกในอะไรให้มันแบบว่าสนุกสนุกกันเป็นเพลงภาษาเหนือซะส่วนใหญ่ใช่อย่างที่เคยอาจจะเคยผ่านหมผ่านตาบ้างอย่างเช่นเพลงแจ๊ะแมะอย่างเงี้ยค่ะนนอมััไวรลยู่เจริงเปล่าอันนี้อันนี้ใครของเหมือนกันขายขอเต้นเต้นเลยไหมล่ะเต้นเลยไหมล่ะเต้นเลยไหมเต้นเต้นได้ไหมเต้นไหมเต้นเต้นได้ไหมขอขอรอบเดียร์นะเต้นช่วยเต้นหน่อยอ่ะหนึ่งสองสามโฟลต็อกไไหนก็ต็กที่ไหนก็ต็กมันแจ๊ะ อ่ะบา, <c oughs> บาร์บารีนิดเดียวจริงจริงเดี๋ยวมาจะยกมือขึ้นต่อแล้วอ่ะพอแล้วอย่างนี้ดอดพุงเราก็เห็นว่าซีรีส์ดอดสร้งาชงชาเลนจ์ขึ้นมาอีกอ่าใช่นะคะ <c oughs> ชื่อเพลงฉันคอยเธอนัแปะก็ทําให้เป็นชาเลนจ์ได้เล่นกันสนุกๆนะคะเผื่อที่แบบว่าซีรีส์ออนไปแล้วแฟนคลับอะไรเงี้ยเราตกใครได้มาบ้าง <c oughs> ก็อยากให้เขามาใช้แผ่นเสียงของเรานะคะมาเต้นด้วยกันน่ารักน่ารักสนุกสนุกกับนักแสดงแล้วก็ทางซีรีส์ด้วย เขาก็แต่งเองนะคะเพลงฉันคอยเธอนะแป้เนี่ยแต่งเองมิกซ์เองคิดท่าเต้นเองเองหมดเลยใช่เล่นเองหมดเลยรบกวนด้วยนะจ้างได้นะอยากจ้างแต่งเพลงแล้วเย่อมาสัมภาษณ์ไม่มาขายของมีอะไรขายของไหมคะไม่มีงกิจการที่บ้านไหมกิจการที่บ้านกิจการที่บ้านนะไม่มีไม่มีผลงานอะไรไมู่้มีถ่ายแบบไทยมีอะไรไหมเอ่ยเรื่องแรก่ะ พี่ใหญ่สุดพี่ใหญ่สุดรู้สึกเจ็บเหมือนกันเนาะ <laughs> <laughs> โอเคได้ค่ะยังไงก็ขออนุญ,ญาตนะคะฝากแฟนๆทุกคนนะคะติดตามซีรีส์ของพวกเรานะคะฉันคอยเธอ I promise I will come back นะคะทุกๆวันจันเนาะ22นาฬิกา45นาทีนะคะที่ช่อง7 HD ของเรามันนั่นเองนะคะก็ฝากไว้ทุกๆันทร์นะคะความเข้มข้นเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเ,เ,เรื่อยๆนะคะรับชมความสามารถการแสดงของน้องๆกันได้แล้วเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยทำงานหนักมันมากจริงๆอยากจะให้ผลงาน ให้ทุกๆคนประทับใจกันค่ะ,อะขอบคุณค่ะ